อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทางช่อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ครัวพารวยนะคะพี่น้องเนาะ ฝนตกเมื่อวานเทิงลงปลามาลืดถือเท่าพี่น้องเอ้ย ปลาก็ได้หลาย ผู้ใดก็ได้ผู้ละ 30-40 โล ปลามันตัวใหญ่ได้หน่อยโตก็ได้หลายเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้แม่ครัวได้รับข่าวดี เทิงข่าวร้ายเทิงข่าวดีเด้อพี่น้องเด้อ เซียนป่าติ้ว เอาข่าวร้ายก่อนเนาะ เซียนป่าติ้ว เป็นหยังคือมิดมิดแท้ คือนั่นฝันแท้ เซียนป่าติ้วได้รับโทรจากลูกการแผ่นดินไหว ติดข่าวกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ เกาะข่าวติดข่าวกันไปเรื่อยๆ แผ่นดินไหวเป็นผลกระทบกระเทือนมาทางเฮาพร้อมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาทางเฮาพร้อม มาทางเพิ่นพร้อม ลูกชายของเซียนป่าติ้ว ไปทำงานอยู่สหรัฐ จอดรถไว้คอนโดลาดพร้าวชั้น 5 โทรมาบอกเซียนป่าติ้วว่าให้ไปเอารถลงจากชั้น 5 ให้ลูกชาย เพราะว่าลูกชายเพิ่นไปฝึกงานอยู่สหรัฐ 6 เดือนยังบ่ได้มา ก็เลยจอดรถไว้ชั้น 5 เพิ่นก็ได้ลงไปด่วน ไปเอารถมาจากกรุงเทพฯให้ลูกชายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็เลยอันเงียบๆไป เซียนป่าติ้วเป็นหยังคือเงียบสิว่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เงียบเด้อพี่น้อง บ่ได้เงียบ ยังเกาะติดข่าวกันไปเรื่อยๆ เพราะว่าผลกระทบมาจาก มาทางเฮาพร้อม มาจากที่ในกรุงเทพฯพร้อม แล้วก็การเสียชีวิตของตึกถล่มกะเสียใจนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลังจากผู้นั้นกะ ผู้รอดชีวิตกะขอให้ปลอดภัย อดใจรอซ้ำ เจ้าหน้าที่เพิ่นขุดลากซากพ้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พ้อผู้ยังมีชีวิตอยู่ก็ดีใจ ผู้ยังบ่ทันเห็นกะอดใจรอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าทำใจดีๆไว้ เอ้า มื้อนี้นะข่าวร้ายก็ได้ฟังแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ข่าวดีจากเซียนป่าติ้ว ที่ว่าคือนั่นเล่าความฝันแท้พี่น้อง อันเพิ่นคอมเมนต์มาหาแม่ครัวเนาะ คือนั่นอ่านความฝันแท้ อ่ะ สิเว้าสู่ฟังความฝันเด้อ สิเว้าสู่ฟัง แต่ก่อนสิมาเบิ่งความฝันเซียนป่าติ้ว นี่ค่ะพี่น้อง สายของเซียนป่าติ้วที่โชคหมานนำเฮา ที่โชคหมานนำเฮางวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สายของเซียนป่าติ้ว มื้อนั้นแม่ครัวได้มาอ่าน 4,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ 4,000 บาทที่เพิ่นได้ร่วมบุญกับปู่ศรีศูนย์ หรือว่ามาทางแม่ครัวเด้อ 4,000 บาท อันตอนนี้แม่ครัวก็ยังอยู่นี่อยู่ กำลังสิเป็นรูปร่างแน่จักหน้อยแล้วค่ะพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว แล้วก็หลายๆ เซียนเด้อ บ่ว่าเซียนหมวกเหล็ก หรือว่าเซียนทางใดเนาะบัดนี้ แม่ครัวก็ลืมแล้วล่ะ บ่ได้เอารายชื่อมานำ เพิ่นกะตั้งใจว่าจะมาเฮ็ดบุญซอยเฮาเด้อ มื้อนั้น มื้อใดวันที่ใดแม่ครัวได้มาอ่านอยู่ เซียนป่าติ้ว สายของเซียนป่าติ้วมอบให้ 4,000 บาทที่เพิ่นมาทำบุญกับเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาทางแม่ครัวเด้อ สายของแม่ครัวกับสายของเซียนป่าติ้ว 4,000 บาท หลังจากนั้นแม่ครัวก็เลยเอาไปให้เพิ่นเติมแก๊ส หรือว่าจิปาถะต่างๆ อยู่ในครัว 1,000 บาท ก็เลยคงเหลืออยู่ 3,000 บาท มาอีกสายของ โอ้ย ไผเนาะบาดนี้แม่ครัวเพิ่นเขียนไว้อยู่เฮียน เพิ่นร่วมบุญเข้ามาอีก สายไผนอ FC ทางใดนอ FC คนงามบ่หรือ โอ้ บ่แม่น ผู้ใดวะ เดี๋ยว โอ้ย แม่นไผนอ เดี๋ยวแม่ครัวคันคิดพ้อแล้วแม่ครัวสิอ่านสู่ฟังอีกรอบหนึ่งเด้อ เพิ่นมาร่วมบุญ FC ทางใดบุ เพิ่นมาร่วมบุญนำเฮาอีก 1,000 บาท ได้ร่วมบุญนำเฮานี่คือ 4,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ผู้ร่วมเปิดดวง ผู้ร่วมเปิดดวงมาอีก รวมเบ็ดเสร็จแล้ว สายป่าติ้ว เพิ่นมาร่วมบุญนำเฮา 5,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ 5,000 บาท สำหรับรายชื่อผู้ที่จะเปิดดวง ผู้เฮ็ดบุญนำเฮาแน่ ผู้ฝากดวงมาต่างหากแน่ ผู้เฮ็ดบุญนำเฮาแน่ คือว่าผู้ใดร่วมบุญนำเฮา ผู้ใดร่วมบุญนำเฮากะเปิดดวงฟรีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดร่วมบุญนำเฮากะเปิดดวงฟรี เอา มาเบิ่งรายชื่อซะก่อนเนาะพี่น้องบัดนี้เนาะ มาดูรายชื่อ แม่ครัวอาจจะบ่ให้เห็นนาม วันเดือนปีเกิดปานใดเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อความปลอดภัยของเรา เอาแต่ชื่อเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ชื่อนามสกุล แต่ว่าแม่ครัวก็มีให้เบิดนั่นล่ะ เอาไปสวดนั่น แต่ว่าตอนเบิ่งรายชื่อนี่แม่ครัวสิให้เบิ่งรายชื่อกับนามสกุล นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เบิ่งซาๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สายของเซียนป่าติ้วร่วมบุญนำเฮารอบนี้ได้ 5,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวรายงานเป็นระยะระยะ ได้ 5,000 บาท มื้อนั้นผู้ประจำเฮ็ดเพลเพิ่น เพราะว่าแม่ครัวบ่ได้มา บ่เฮ็ดเพลได้ช่วงนี้ เพิ่นก็ขอไปเติมแก๊สแหน่ ไปซื้อจิปาถะนำครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แม่ครัวก็ให้เพิ่นไป 1,000 บาท ก็เลยคงเหลืออยู่ 4,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ร่วมบุญนำแม่ครัวกับเซียนป่าติ้ว สาธุ ให้พี่น้อง นี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ คงเหลือ 4,000 บาท เหลือจากนั้นแล้วก็เปิดดวงฟรี แล้วก็รายชื่อผู้เปิดดวงโดยตรงก็ยังมีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ บาดนี้ มาฟังความฝัน ความฝันของเซียนป่าติ้วก็คือข่าวดี มื้อนั่นแม่ครัวได้เล่าสู่ฟังอยู่ แม่ครัวได้เล่าสู่ฟังอยู่ว่า เซียนป่าติ้วไปนอนอยู่วัด เพิ่นว่ามีผู้ชายผู้หนึ่ง ความฝันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้บักใหญ่ร่างดำ อ่ะ บูป่าออกมา ขวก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 มา เพิ่นว่า มาปลุกเซียนป่าติ้ว เพิ่นละว่า นอนอยู่หั่นบ่ ว่าซั่น เป็นหยังคือบ่ลุกนะ ได้ละบ่เลข ว่าซั่น อันผู้ใหญ่ๆ ถามเซียนป่าติ้วว่า เซียนป่าติ้วก็เลยบอกว่า บ่แล้ว บ่ทันได้แล้ว ว่าซั่น เอานี่มาเขียนเอาไปให้เพิ่นพะนะ อันผู้ร่างดำๆ อยู่วัดเด้อพี่น้องนี่ บ่แม่นเจ้าที่เพิ่นเด้อ อยู่วัด อยู่วัด เพิ่นนอนอยู่วัด อันนี้ภูมิวัดเด้อพี่น้องเด้อ อันเพิ่นก็เลยมาเขียนให้ เพิ่นก็เลยมาเขียนให้ใส่ใบตอง เพิ่นว่าเขียนใส่ใบตองโตแดงแดง จักสีแดงหรือสีดำ เพิ่นว่าโตแดง เขียนใส่ชัดชัดเด้แม่ครัวว่าซั่น เพิ่นมาเขียนใส่ใบตองให้โตเดียวเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือภูมิอยู่วัด นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โตภูมิอยู่วัดเซียนป่าติ้วฝันแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บาดที่นี่เพิ่นมานอนอยู่เฮียนคืนต่อมา ภูมิย่าอยู่เฮียนเพิ่น เพิ่นก็เลยมาเข้าฝันเซียนป่าติ้วอีก ผู้ย่าอยู่เฮียนเพิ่นนี่เด้อ มาเข้าฝัน ว่า อันละ แม่ข้าเอาบุญ ว่าซั่น เพิ่นว่า ย่าว่า อันภูมิอยู่เฮียนเด้อนี่เด้อ ฝันเทื่อสองเด้อพี่น้อง ย่าข้าเอาบุญ ย่าไปบ่ทันกองสลาก อันอย่าเพิ่มเด้อละ ว่าซั่น เพิ่นบอกเซียนป่าติ้วว่า อันย่าสิไปใหม่อยู่ ย่าไปบ่ทันกองสลาก แต่ว่าอันเลขหลัก อันเลขหลักที่เจ้าอันเอาให้นั่น เพิ่นนั่น อันเพิ่นแบบว่ามาตรงกันกับของสูตรสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ ตรงกันสูตรสามตัว บน ที่แม่ครัวลงให้นั่นล่ะ บาดที่นี่ เพิ่นว่าย่าเพิ่นน่ะว่าจั่งซี้ ในความฝันของเซียนป่าติ้ว อัน ถ้าแม่ก่อนเด้อ ให้ย่าไปอีกใหม่ก่อน ย่าจั่งสิมาบอก ย่าสิไปกองสลากก่อน ย่าจั่งสิกลับมาบอกใหม่ บาดนี้เซียนป่าติ้วยังบ่ทันได้ฝันอันตอนที่ย่าสิไปนี่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นไปเอารถให้ลูกชายเพิ่นลงมาแต่กรุงเทพฯ นอกเสียจากว่ามื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ มื้อแลงเซียนป่าติ้วจะฝันว่าเพิ่นมาถึงบ้านคืนมื้อเช้านี้ คุยกันมื้อเช้านี้ เฮารอเซียนป่าติ้วว่า มื้อแลงย่าเจ้าที่สิมาเข้าฝันเพิ่นอีกครั้งหนึ่งบ่ อันนี้คือภูมิอยู่วัด มาเข้าฝันเซียนป่าติ้วเด้อพี่น้องเด้อ โตเดียว คู่เดียว 085 เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขของเซียนป่าติ้ว แล้วก็พร้อมขันที่พี่น้องเอฟซีเฮาร่วมบุญมานำ แม่ครัวอันผู้ร่วมบุญจักได้เท่าใด คือจั่งบ่เว้าสู่ฟังแน่ สายบุญของเซียนป่าติ้วเด้อพี่น้องเด้อ สายบุญของเซียนป่าติ้ว ร่วมมาทำบุญกับเฮาตั้งแต่วันที่ 16 จนสิฮอดวันที่ 1 รวมผู้ 500 ผู้ 100 ผู้ 200 ผู้ 1,000 ผู้ 2,000 พี่น้อง รวม 5,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวรายงานตามเป็นระยะระยะ พันสิว่าได้เท่าใดคือบ่รายงานสู่เอฟซีฟังแหน่แม่ครัว อันนี้แม่ครัวทำงานแจ้งเป็นระยะระยะ ให้แจ้งเป็นขั้นตอน ละเงินอยู่ในขันคือบ่พอ 5,000 แม่ครัว เพิ่นเบิกไปใส่เติมแก๊สมาเฮ็ดโรงครัวมาอยู่ในวัดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ซื้อจิปาถะน้ำปูน้ำปลาอาหารหวานคาวร่วมเข้าไปอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้เข้าใจเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา สาธุผู้ร่วมบุญ งวดนี้ให้เซียนป่าติ้วปังๆ เด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิเป็นเลขสูตร บ่ว่าสิเป็นเลขฝัน เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับเซียนป่าติ้วฝัน รอโค้งสุดท้ายคือมื้ออื่น หาเซียนป่าติ้วฝัน แม่ครัวสิฟ้าวลงตะเดิกเด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณา สำหรับคลิปนี้มักชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจให้แม่ครัวแหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ